เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนายมาดูคู่เลขศูนย์หนึ่งเป็นคู่เลขเสียศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นะครับก่อนจะมารู้ความหมายของศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นะครับอาจารย์ฝากกดหัวใจนะเม้นนะกดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานส่งต่อให้คนที่คุณรักหนึ่งเนี่ยครับคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเด่นเรื่องของความเป็นผู้นำยศอำนาจวาสนาหยิ่งทะนงยโสโอหังทั้งนั้นเลยเป็นตัวแทนของเรื่องของโรคภัยก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบสายตานะครับความดันเส้นประสาทไขสันหลังจะศูนย์หนึ่งก็แล้วแต่หรือจะหนึ่งศูนย์ก็ตามเป็นตัวเดียวกันพลังงานเดียวกันถ้าอยู่ในตำแหน่งของครอบครัว ให้ทำนายได้เลยมีปัญหาเรื่องของโรคภัยในเรื่องของครอบครัวพูดจากันไม่ค่อยลงรอยผู้ที่ใช้เบอร์นี้มักจะหยิ่งทะนงมักจะยโสโอหังมักจะเอาตัวเองเป็นมาตรฐานเอาตัวเองเป็นที่ตั้งพูดจากันในครอบครัวเนี่ยจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ทิฏฐิเยอะอีโก้สูงนี่คือข้อระวังก็คือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าก็แล้วแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของความดันระบบสายตาไขสันหลังนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้เรื่องระบบเส้นเลือดก็เกี่ยวด้วยนะครับเรื่องระบบเลือดนะครับเลือดจงเลือดจางก็ให้ระมัดระวังนะครับไม่ควรใช้เป็นเบอร์เสียนะครับไม่ควรใช้แต่ถ้าเกิดศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์มาอยู่ในตำแหน่งของการงานการเงินล่ะ